สวัสดีครับวันนี้ผม ครรชิต โสภานะครับ อยู่บ้านทานกาแฟ แล้วก็ ทานนายาเซซามิน ทำไมต้องทานนายาเซซามินกระปุกที่แล้วหมดละ นะครับวันนี้ก็เลยต้องแกะกระปุกใหม่ตุนไว้กินครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์นายาเซซามินผมเคย คุยคำว่าเซซามีนให้ท่านฟังแล้วเมื่อ สองวันที่แล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็เลย จะคุยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเซซามีนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านายาเซซามีนนะครับเป็นของบริษัท NYG 2015 นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมี สารสกัดจากงาดำ นะครับงาขาวและงาม้อน นะครับ ที่ผมประทับใจของ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้นะครับเพราะว่า เมื่อปี 59 แม่ผมกินยาความดันนะครับแล้วก็ ไอ นะครับไอทั้งคืนอ่ะตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาไออ่ะนะครับ ผมก็เลยคุยให้ครูที่โรงเรียนฟังเขาบอกมีน้ำมันงาพี่ครรชิต ซื้อให้แม่กินนี่ ผมก็เลยซื้อมาตอนนั้นเป็นกระปุกเล็ก 60 เม็ดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอแม่ทานปรับได้ 2-3 วันแม่ดีขึ้น นะครับ ออกไปไล่ไปทำสวนรดน้ำได้หญ้า เหงื่อออกกลับมาอาบน้ำสบาย หลังจากนั้นไปพบแพทย์อีกครั้งหมอก็ลดยาความดันจากวันนั้นถึงวันนี้แม่ผมไม่ได้ทานยาความดันอีกเลย นะครับปกติทุกอย่างทานวันละ2 เม็ดผมเลยประทับใจผมกินด้วยแฟนผมกิน นะครับแล้วก็ ลูกก็กิน พ่อก็กินนะครับ ญาติพี่น้องก็กิน วันนี้ผมแกะปกใหม่นะครับ นี่คือหน้าตาของเขานะครับกล่องเขาจะมีพลาสติกหุ้มนะครับเป็นกล่อง กระดาษนะครับ อันนี้เป็น กระปุกที่ นะครับเป็นเทคโนโลยี ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าขวดเนี่ยเป็นภาชนะชนิดเดียวกับที่บรรจุยานะครับ แล้วก็ สติกเกอร์สลากที่ปิดเนี่ยนะครับก็เป็นลายน้ำพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีน้ำนะครับไม่มีสีติดมือท่านนะครับไม่ว่าจะ เอาน้ำมาพรมให้เปียกยังไงก็ไม่มีสีติดออกมานะครับนี่คือมาตรฐานจริงๆ นะครับแล้วก็มีฝาที่ล็อก นะครับแน่นหนานะครับเราก็ฉีกตรงนี้ออกนะครับ ฉีกนี้ออก พอเปิดมาปั๊บดูนะครับเห็นไหมครับ มีฟองน้ำหุ้มอยู่ข้างใน นะครับเราก็เอาฟองน้ำออกเห็นไหมครับเห็นไหม นะครับมันก็จะมีเม็ดยาตัวนี้เห็นไหมครับเม็ดยา ไม่ใช่เม็ดยาหรอกคล้ายๆเม็ดยาหลายคนก็เรียกยาผมก็เลยยาตามนะ จริงๆเนี่ยข้างในอ่ะเป็น สารสกัดจากงาล้วนๆเลยนะครับแต่ว่า ตัวหุ้มเนี่ยครับเป็นเจลาตินนะครับ ทำจากพืชนี่แหละนะครับเป็นเจลาติน ข้างในจะใส เวลากินเนี่ย กินกี่เม็ดก็ได้ครับแล้วแต่ท่าน นะ มีตังเยอะก็กินเยอะได้ครับ ข้างนอกเป็น เจลาตินผลิตจาก พืชตระกูลที่มีแป้งนะครับพวกข้าวโพดพวก ข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรพวกนี้นะครับ ข้างในจะเป็น น้ำมัน ข้อดีของการผลิต หรือสกัดสารเซซามีน นะครับแล้วก็สารอาหารจากงาดำงาม้อนเนี่ยงาดำงาขาวงาม้อนเนี่ย ข้อดีของการผลิตแบบนี้ก็คือ พอสกัดในรูปของน้ำมันปุ๊บเนี่ยนะครับ สารอาหารที่เราได้จากงาทั้งหมด จะคงโมเลกุล นึกออกไหมครับมันจะคงโมเลกุลอยู่ เชื่อไหมว่าคุณเก็บกระปุกเนี่ยไว้สัก3 ปี มาแกะแล้วก็ทาน เชื่อผมเลยว่ากลิ่นหืนกลิ่นอะไรจะไม่มีแตกต่างจาก บางผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้งาก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นงาบดทำเป็นผงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตนี่สำคัญมาก ผมชอบบริษัทนี้เพราะว่าเขาพิถีพิถันนะครับแล้วก็มีการสกัดที่ค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนนะครับเราได้สารอาหารทุกอย่างในงา นะครับไม่ว่าจะเป็นงาดำนะฮะมีเซซามีนที่ ออกข่าวไปครับแล้วก็มีงาขาวนี่พวกแคลเซียมเยอะมากงามอนนี่ก็โอเมก้า369เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องคิดมากครับ ปุกนี้ครับ 3,000 บาท แต่ถ้าสั่งซื้อกับผมตอนนี้นะ 2,400 บาทส่งฟรีทั่วไทยโอเคไหมครับโทรมานะ ส่งข้อความหรือโทรมาก็ได้ครับ 092 428 0989 ครับของดีมีไว้กิน